พี่อ้วนสวัสดีครับ
โอ้โห
อุ้ย
คนไทยกลายเป็นคนใต้แล้วดูพี่อ้วนอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ไม่ใช่คนใต้พี่เป็นคนสุพรรณสุพรรณไม่ได้อยู่ภาคใต้นะลูก
สุพรรณพูดเหนือเหมือนใต้ไง
เสียงน้องน่ารักมากเลยอะตายละ
โอ้ยยิงอะไรเยอะเนี่ย
อยู่ในห้วงเวลา เรื่องราวความรักอันยาวนานเธอเห็นฉันบ้างหรือเปล่าฉันมองอยู่ไกลสุดขอบตาอยากจะรอเธออยู่ตรงนี้แค่การเวลาจะเปลี่ยนไป
พี่อ้วนสวัสดีครับ
โอ้โห
อุ้ย สวัสดีครับ
พี่อ้วนสวัสดีครับน้องสวัสดีเห็นปะนะ อายุเท่าไหร่เนี่ย
6 ขวบครับ
โอ้โห
อุ้ย เสียงน้อยนึง
เบอร์อะไรอ่ะเบอร์อะไรอ่ะ
เบอร์4
ไม่เบอร์อะไรหรอ
First blood.
เหี้ยกูล้มไม่พักเลย
อันนี้รหัสพี่
ว้าย โอ้โห
มันยิงกูเป็นคนเดียวหรือว่ายังไง
โอ้โหมึงก็พักบ้างก็ได้แหม
จังหวะนี้มาปางทำยังไงครับ
ตายตายนะฮะ
Double kill.
อ้าว
เรียบร้อยยิงหัวกันหมดเนาะ
ยังไม่ทันพากเลย
สวัสดีครับน้องพี่พูดคนเดียวพี่ลืมเปิดไมค์
น้อง ขวบเอง น้องชื่ออะไรนะ มาละ
เข้าห้องพี่อ้วนไม่ทันสักทีมีตานี้เขาทันตาเดียว
เสียงน้องน่ารักมากเลยอะ ตายแล้ว
ดูสตรีมพี่อ้วนทุกวันเลย
First blood.
โอ้ย ดีเลเวอร์ อ้าวโอ้โหอยู่ตรงไหนวะทุบดิทุบได้โอ้โหอะไรเน็ตกูเป็นอะไรอีกแล้ว ขยันเป็นนะมึงเนี่ย
เข้าหัวไปครั้งหนึ่ง เอ้ยไม่ใช่สิ จากคนไทยกลายเป็นคนใต้แล้วดูพี่อ้วนอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ไม่ใช่คนใต้พี่เป็นคนสุพรรณสุพรรณไม่ได้อยู่ภาคใต้นะลูก
สุพรรณพูดเหนือเหมือนใต้ไง
เสียงน้องน่ารักมากเลยอะตายละ เอาละนี่คือสิ่งดีๆของวันนี้
ดูพี่อ้วนทุกวันเลย
ขอบคุณครับขอบคุณที่มาดูพี่นะ
กดแชร์ด้วย ยิงพี่ว่าทำไมเนี่ยไม่มีใครชุบพี่คนนั้นเลย
เป็น เฮ้ยอะไรนักหนาวะ
โอ้ยพี่อ้วน ยิงอะไรเยอะเนี่ย
กูไม่ได้แดกกูหรอก เพราะกูตั้งไว้แล้ว
โอ้โห
เฮ้ย
อุ้ย
เกินไปปะวะกูก็ยิงมันนะ
Double kill.
จ้าพี่เชื่อว่าจ้าเก็บสี่ได้จ้ายาก็ไม่มี
ไม่มียา
ตาย เรียบร้อย รอรอบต่อไป
พี่อ้วนใส่แว่นน่ารักมากเลย
พี่ถามก่อนนุ่เป็นพี่เป็นผู้ชายเนี่ย
เป็นผู้ชาย
อ้าว
โอ้ย
ไม่ต้องเล่นกันแล้วกูอะเอาจริง
First blood.
แตกเอ้าโอ้ย อุตส่าห์ยิงล้มแล้ว เดี๋ยว
Double kill.
โอ้ ย
เราแพ้มันก็ได้เราชนะเยอะ
มึงแน่ใจเลยว่าเราชนะเยอะแล้วอะ
เราชนะเยอะแล้วเราแพ้
เล่นลอยอีกแล้ว
เออแล้วเราอีกแล้วไม่น่ารักเลยเนาะ
โอ้ยยิงอะไรเยอะเนี่ย ยิงจนกระเข้าโรงพยาบาลอยู่แล้ว
เฮ้ย
วิ่งมาไวจังเลยอะไรเนี่ย
First blood.
โอ้โหมันหรูดีแน่
เอ้า
ให้มันชนะไปเถอะปะ โอ้
เดี๋ยวผมลองกดเลขห้องใหม่
Triple kill.
หนูเสียงน่ารักมากเลยอ่ะพี่อยากเล่นกับหนูอีกอ่ะ
แล้วแต่พี่อ้วนเลยครับ
เธอเห็นฉันบ้างหรือเปล่าฉันนองอยู่ปลายสุดขอบฟ้า อยากจะรอเธออยู่ตรงนี้เพราะกาลเวลาจะเปลี่ยนไป
พี่อ้วนขึ้นสตรีมตอนไหนผมมาตอนนั้นเลย
จริงเปล่า
จริ
ชื่อเฟซว่าอะไรได้แฟนตัวยงหรือยังตัวยงหรือยัง
ง ชื่อไปยังเลยผมกดไปดูทุกวันเลยว่าได้แฟนตัวยงหรือยัง
หนูชื่อเฟซว่าอะไรพี่จะไปดู
แป้งขีด
ฮะ
ใช้เฟซแม่
First blood.
นี่ก็ยิงจังเลยเนี่ย อะไรเยอะเนี่ย
อ้าวอุ๊ยโอ้โห
ยิงจังเลย
ส่งตัวเลย
โอ้โดนทีหนึ่งช่วยด้วยแดงหมดตีใครจะไปช่วย
โอ้โห แดงหมดดิไม่เป็นไรเดี๋ยวเบคอนแบก
เดี๋ยวพี่อ้วนแบกไม่เป็นไร
เดี๋ยวเบอร์ซี่แบกน้องเบอร์ซี่แบกเบอร์ซี่แบบแรงไงเบอร์ซี่แบบ heroic แล้วไง
เบอร์2แบกจ่าแบก
เสียงน้องน่ารักมากเลยอ่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวอะไร
โอ้ยระเบิดอีกแล้ว
ตำแหน่งนะพี่ชุบไม่ได้เลย
ไม่จริงได้ไหมเนี่ย พี่ว่ามันอยู่บนหัว
ว้ายโอ้โห
อย่าพูดคำหยาบสิเดี๋ยวน้องจำไม่พูดคำหยาบ
First blood.
อุ้ย
ไม่เป็นไรผมไม่จำหรอก
ผม
Double kill.
น้องอย่าไปจำนะพี่ พอดีพี่เป็นคนไม่ดีนะเออพี่พูดจาไม่น่ารักเลยเดี๋ยวพี่จะไม่พูดแล้วพี่จะไม่พูดแล้วพี่ขอโทษพี่ขอโทษพี่จะไม่พูดคำหยาบแล้วอย่าเอาไปพูดที่ไหนนะรู้ป่ะ มันไม่ดีรู้ป่ะลูก
ไม่พูดอ่ะไม่ได้ไม่พูด พี่อ้วนเอาไอวอลไหมครับ
เอาไอวอลไหมครับพี่มีอยู่
โอ้ย บุกแล้วเหรอเนี่ย เอา AK เป็นปืนชาร์จก็ไม่ได้นะ จะเอา AK เป็นปืนชาร์จก็ไม่ได้นะ เอ้ย อย่าซ้ำสิ
First blood.
โอ้ยโอ้โห
เดี๋ยว
โอ้โห
Double kill.
เกมโคตรเร็วเลยกูงงมากอิสนัวเนีย
เอา โอ้โหเจอแรงแดงปาไป4-0เลย
เฮ้ยไม่น้อง
Need equipment.
เหมาะน้องเชื่อพี่เหอะมันไม่สีสุดหรอกอ่ะจริง
จริงเหรอ
จริงจริงจริงเนี่ยเดอะเบอร์ซี่แบก
ถ้าเบอร์สี่ตายก่อนกันผมไม่เอาแล้วนะ
เบอร์ซี่
เบคอนเข้าใจเปล่าอย่าตายก็
ต้องแบกน้องแล้วปลุกพลังในตัวคุณด่วน โอ้
เอ้ย โอ้ยอย่ายิง อย่ายิงนะ
อ้าวชุบกัน
โอ้
First blood.
ยให้มันชนะไปเถอะไม่ไหว
โอ้ยเบอร์สี่พามาเจอแรงแดงเบอร์สี่ต้องรับผิดชอบ
อ่ะ 1-4ไม่ถึงบนหลุม เออเอาดิ มาแล้วลูกซองมาแล้ว
ยิงมัน
ว้ายนางเงือบ
นางเงือบเลย